ระหว่าง Pachypodium baronii กับ Pachypodium windsorii เลือกปลูกชนิดไหนดี แล้วแต่ละชนิดแตกต่างกันอย่างไร เรามาเริ่มกันที่แหล่งที่มาของ 2 ชนิดกันก่อนแล้วกันนะ เจ้าตัวบารอนเนี่ยจะอยู่ทางเหนือของมาดากัสการ์กระจายพันธุ์ค่อนข้างกว้างเลยนะ ส่วนวินเซอร์เนี่ยจะอยู่ทางเหนือเหมือนกันแต่ว่าอยู่แคบกว่ามากนะครับ จะอยู่ที่เทือกเขาปราสาทวินเซอร์ ก็เลยเป็นชื่อสปีชีส์เขาอะนะ การดูแลทั้ง 2 ชนิดนี้เนี่ยก็ปลูกเลี้ยงกลางแจ้งได้ แต่ให้ระวังผิวที่อาจไหม้แดดนะ เพราะบ้านเราเนี่ยมันแดดร้อนมาก จนอาจทำให้ต้นเนี่ยสุกได้เลยนะครับ ส่วนฟอร์มต้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าทั้ง 2 ชนิดนี้เนี่ยเป็นไม้พุ่มเหมือนกัน แต่ว่าตัวบารอนเนี่ยจะเป็นพุ่มที่สูงได้ถึง 3 เมตรเลย ส่วนวินเซอร์เนี่ยจะสูงได้แค่เมตร50 โดยช่วงแรกเนี่ยบารอนจะโตเป็นลำต้นเดี่ยวๆขึ้นไป แล้วก็ค่อยแตกกิ่งก้านนะครับ ส่วนวินเซอร์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะแตกกิ่งก้านตั้งแต่ตอนเล็กๆเลยนะครับ ส่วนหนามบารอนเนี่ยจะหนาและใหญ่กว่าวินเซอร์มากเลย แต่บอกเลยว่าหนามเนี่ยแหลมทั้งคู่นะ ถ้าไม่ระวังเนี่ยเจ็บมือแน่ รวมถึงใบของบารอนเนี่ยก็จะใหญ่กว่าวินเซอร์ด้วยนะ ส่วนดอกเนี่ยทั้งสองชนิดนี้ก็จะมีสีแดงอมชมพูคล้ายๆกัน แต่ที่สังเกตเนี่ยส่วนที่เป็นหลอดของกลีบดอกเนี่ยตัวบารอนจะเป็นสีเดียวกับกลีบดอกเลย ก็คือเป็นแดงอมชมพูนะครับ ส่วนตัววินเซอร์เนี่ยหลอดของกลีบดอกเนี่ยจะเป็นสีเขียวอมเหลืองนิดๆนะครับ ส่วนเรื่องราคาเนี่ยวินเซอร์ก็จะมีราคาที่สูงกว่าบารอน ทั้งจากความนิยมแล้วก็ความหายากนั่นเองนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างสนใจชนิดไหนกันนะ ระหว่างวินเซอร์แล้วก็บารอน แล้วก็ถ้าเกิดชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับไม้อวบน้ำฝากกดติดตาม Kitti's Nursery ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย